น้องทำให้พี่น้องชาวไทยนะครับ ไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่งก็คือมันมีการชุมนุมของคนกลุ่มหนึ่ง นะครับที่จังหวัด ผมพูดถูกนะครับจังหวัดนครราชสีมาหรือเรียกว่าโคราชนะครับ มีการชุมนุมที่นั่นนะครับ แล้วก็ได้มีการประกาศอะไรต่างๆซึ่งพี่น้องก็คงได้ยินได้ฟังทั้งจากคลิปแล้วทั้งหน้าหนังสือพิมพ์แล้วนะครับซึ่งทำให้ พวกเราที่เป็นคนไทยไม่ค่อยสบายใจเป็นอย่างยิ่งนะครับผมเรียนพ่อแม่พี่น้องครับว่าในฐานะที่ พวกผม เคยทำงานด้านความมั่นคงมาก่อนเนี่ยนะครับเราก็เห็นการเคลื่อนไหวเหล่านี้นะครับ การเคลื่อนไหวของคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งออกไปอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดได้ไปรวมตัวกันนะครับได้มีการที่จะดำเนินการในเรื่องต่างๆในเชิงที่ไม่ค่อยเป็นที่น่าสบายใจของพวกเรานักเนี่ยได้ดำเนินการมาตลอดครับความจริงมีมานานแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องคงจำได้เรื่องของหมู่บ้านเสื้อแดง ที่ชักธงสีแดงขึ้นที่หมู่บ้านอันนั้นก็เจ็บปวด พ่อแม่พี่น้องคนไทยมาครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ มามาเที่ยวนี้ก็ได้มีพฤติกรรมอย่างนั้นอีกความจริงแล้ว การที่จะออกไปเพื่อรวมตัวกันแสดงความคิดความเห็นทางการเมืองนะครับที่เป็นไปโดยสงบสันติใช้เหตุใช้ผลนะครับก็เป็นเรื่องที่ทำได้ตามกรอบของรัฐธรรมนูญเหมือนเช่นที่มวลมหาประชาชนกปปสพวกเราได้ทำอยู่ในขณะนี้ครับไม่ใช่เรื่องแปลกครับ แต่การดำเนินการของคนกลุ่มนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวล นะครับบางครั้ง กลุ่มคนเหล่านี้ได้ไปใช้ช่องทาง ของภาครัฐ นะครับที่จังหวัดที่อำเภอ เพื่อประโยชน์ในการที่จะรวมกลุ่มกันขึ้นมาพี่น้องพ่อแม่พี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่าไอ้ระบอบทักษิณเนี่ย ระบอบที่พ่อแม่พี่น้องบอกเป็นทุนสามานเผด็จการทรราชเนี่ยนะครับ มันได้ก้าวแทรกซึมเข้าไปในทุกหนทุกแห่งนะครับไปจัดวางคนของตัวไว้หมดแล้วนะครับเพราะงั้นพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยเมื่อเกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆเนี่ย บางทีก็มีทั้งผู้ว่าราชการจังหวัด บางทีก็มีทั้งท่านผู้การจังหวัด เข้าไปร่วมด้วยนะครับ โดยที่ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนะครับ ถ้า ผู้ว่าก็ดีผู้การจังหวัดก็ดีนะครับมีความคิด ที่ร่วมไปด้วยหรือเป็นคนของเขาไปแล้วเนี่ยก็จะเข้าร่วมด้วยช่วยกันไปทันทีดังที่ปรากฏอยู่ในหลายจังหวัด ถ้าไม่ใช่ เป็นผู้ว่าเป็นบุคลากรของรัฐเป็นผู้การจังหวัด ที่ไม่ได้เห็นด้วย ก็ทำอะไรไม่ได้ ยืนทำตาปริบๆอยู่นะครับเหตุผลทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าการเคลื่อนตัวการเคลื่อนไหวอย่างนี้ มันทำกันตั้งแต่หัวมาแล้วครับตั้งแต่ระดับหัวหน้าพรรค แกนนำระดับรัฐมนตรีสายลงมาจนกระทั่งถึงข้างล่าง เพราะฉะนั้นกลไกที่ดูแลรักษาความมั่นคงก็ได้แต่ยืนเป็นใบ้แล้วก็เป็นอัมพาต ทำอะไรไม่ได้เลย เมื่อวันที่ ยี่สิบสามนี่ก็ชัดเจนแล้วครับว่าหัวหน้าพรรค หัวหน้าพรรคหัวหน้าพรรคหนึ่งนะครับ ซึ่งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยซ้ำไป ไปยืนอยู่ในเวทีที่มีการประกาศที่ชัดเจน นะครับว่า จะมีการจัดตั้ง กองกำลังของตัวเองขึ้นมา รัฐมนตรีท่านนั้นยังพูดด้วยซ้ำว่า ในฐานะที่เป็นนายทะเบียนอาวุธปืน ขณะนี้อาวุธปืนอยู่ในมือของประชาชนร่วมสิบล้านกระบอก พร้อมที่จะจัดตั้งกันขึ้นมานะครับนอกจากนั้นก็มีเรื่องของการไปพูดถึงเรื่องของความอยุติธรรมต่างๆเมื่ออยู่ไม่ได้ก็ต้องขอแบ่งประเทศ แยกดินแดนออกเป็น อีสานเหนือออกเป็นประเทศล้านนาอย่างนี้เป็นต้นครับพ่อแม่พี่น้องครับ ยิ่งไปกว่านั้น พูดไปถึงรัฐบาลพัดถิ่นพัดที่นอนพัดเวทีอะไรก็ไม่ทราบเยอะแยะไปหมดครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไอ้พฤติกรรมอย่างนี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่ที่ยอมไม่ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ คนเหล่านั้นได้อ้างเหตุผล ซึ่งฟังดูแล้วน่าสงสารน่าเห็นใจครับ อ้างเหตุผลอะไรครับพ่อแม่พี่น้องครับอ้างเหตุผลว่าเหตุที่ทำอย่างนี้เนี่ยเพราะไม่มีที่ยืนในบ้านเมืองนี้อีกแล้วเพราะถูกรังแก เพราะไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะ มีสองมาตรฐานในบ้านนี้เมืองนี้อำมาตย์กลั่นแกล้งต่างๆพวกนี้เป็นต้น พ่อแม่น้องคิดดูนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นหรือเปล่า ผมจะอยากให้ บุคคลเหล่านั้นได้คิดทบทวนไปนะครับว่า ใครรังแกกันแน่ นะครับมาถึงณวันนี้ถ้าบุคคลเหล่านั้นได้นึกย้อนกลับไป สักปีสองปีที่ผ่านมาที่รัฐบาลนี้ได้ขึ้นมาบริหารประเทศ จะเห็นได้ว่าการบริหารรัฐบาลการบริหารประเทศของรัฐบาลนี้ได้ ได้ย่ำยีหัวใจนะครับได้ทำร้ายจิตใจของพ่อแม่พี่น้องมากพอสมควรนะครับผมเองเป็นคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลนี้ตั้งแต่เข้ามาเป็นรัฐบาลได้ยังไม่ครบ สองสัปดาห์ด้วยซ้ำไปย้ายผมครับ นี่ก็คือการที่ไม่เคารพในระบบคุณธรรมนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ทำอะไรตั้งร้อยแปดครับพ่อแม่พี่น้องครับ เรื่อง โครงการจำนำข้าว พ่อแม่น้องจำได้นะครับว่า ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟังยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ และวันนี้เกิดอะไรขึ้นพี่น้องชาวนาต้องมาตามเงินที่เป็นเงินของเขานะครับไม่ใช่เงินที่รัฐบาลให้เป็นเงินค่าแรง เป็นเงินที่เขาควรจะได้รับด้วยซ้ำไปนะครับเรื่องของพรบ นิรโทษกรรมก็ดี นะครับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทั้งเรื่องของที่มาสวเรื่องการทำสนธิสัญญากับต่างประเทศ เรื่องของการกู้เงิน สามจุดห้า แสนล้านพี่น้องยังไม่ลืมในเรื่องโครงการน้ำ เรื่องของการกู้เงิน สองจุดสอง ล้านใช้หนี้ห้าสิบปีรวมแล้ว ห้าจุดห้า ล้าน สร้างหนี้ไว้ให้กับลูกหลานของเราที่ยังไม่เกิดมาด้วยซ้ำไปเรื่องเหล่านี้เนี่ย เป็นเรื่องที่พวกเราเจ็บช้ำน้ำใจมาตลอดนะครับแต่ว่าคนเหล่านั้นคนที่สนับสนุนเหล่านั้นไม่เคยรู้สึกอะไร มาถึงวันนี้เมื่อเราต่อสู้นะครับเมื่อเราต่อสู้เมื่อเราขัดขืนเมื่อเราโต้กลับในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้องนั้น นะครับแล้วพวกเราทำได้ เรามีชัยชนะตลอดมาก็หาว่าเรารังแกไม่ได้รับความเป็นธรรมทั้งจากศาลจากองค์กรอิสระนะครับถูกกลั่นแกล้งต่างๆนานาพี่น้องว่าจริงไหมครับ ผมว่าไม่จริงเลยครับ ความจริงเนี่ยนะครับ พวกเราเนี่ยนะครับที่เป็นมวลมหาประชาชนเนี่ยโทษนะครับ เพิ่งยกเอาเท้าไอ้พวกนั้นที่มันเหยียบเรามาตลอดเนี่ยออกไปได้ด้วยซ้ำไปครับยังไม่ถึงขั้นตอบโต้รังแกอะไรเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ บุคคลเหล่านั้น ถ้านึกได้คิดได้นะครับเขาจะไม่ทำเรื่องที่ เป็นความไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่งวันนี้พ่อแม่พี่น้องที่เป็นคนไทยนะครับ ตั้งแต่ไหนล่ะครับ ตั้งแต่โขงเจียมอุบลราชธานีไปถึงแม่สอดจังหวัดตากนะครับตั้งแต่แม่สายจังหวัดเชียงรายลงไปจนถึงเบตงจังหวัดนราธิวาสจังหวัดยะลา ไม่สบายใจทั้งสิ้นด้วยความคิดของบุคคลเหล่านี้อย่างที่ผมได้กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องไปแล้วนะครับ ทำไมถึงถึงเป็นอย่างนั้นนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นบ้านเมืองเราเหมือนเพลงที่ผมพยายามร้องเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา บ้านเราแสนสุขใจครับ ไปอยู่ที่ไหนในโลกนี้ไม่เหมือนบ้านเรา นะครับบ้านเราร่มเย็นเป็นสุขมาได้ด้วยพระบารมี คลุ้มเกล้าพวกเรา แล้วเราภูมิใจ เราไม่เคยเป็นใครไม่เคยเป็นขี้ข้าใครไม่เคยเป็นทาสใคร นั่นคือบ้านเมืองของเราที่ให้ความสุขกับเราตลอดมาแต่มาณวันนี้ มีคนกลุ่มหนึ่งที่อวดดีนะครับอวดดีจะแยกแผ่นดินนี้ออกไปครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมในฐานะที่เคยทำงานด้านความมั่นคงมา เราก็เห็นมาตลอดว่าบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยมันไม่เคยมีอย่างนี้ เพิ่งมาในระยะสักสิบกว่าปีนี่แหละครับที่ไอ้ระบอบที่เรียกว่าระบอบทุนสามานเผด็จการทอราชนะครับที่เข้ามา ไอ้ความสงบสุข ความร่มเย็นต่างๆเนี่ยมันหายไปหมดเลยครับมันหายไปด้วยความอยากหายไปด้วยกิเลสหายไปด้วยความอยากได้อยากมีที่ไม่สิ้นสุดของคนกลุ่มหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับ คนกลุ่มนี้หวังจะฮุบกินประเทศชาติของเรา ทั้งประเทศ หวังจะเอาพวกเรา เอาตัวลงไปเป็นทาส ของพวกเขาเหล่านั้นครับ พ่อแม่พี่น้องครับ มีวิทยากรอีกมากที่นั่งรออยู่นะครับผมคงใช้เวลากับพ่อแม่พี่น้องไม่มากนักนะครับก็จะเรียนกับพ่อแม่พี่น้องครับว่าไม่ว่าจะคิดอะไรก็แล้วแต่นะครับ แผ่นดินนี้ ดินสักก้อนหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีทางใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับไม่มีทางที่มันไออีคนใดจะแบ่งแยกออกไปได้ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับพวกเราไม่ยอมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ส่งเสียงเตือนไปครับว่าเปลี่ยนความคิดเถิดนะครับ เปลี่ยนมิจฉาทิฏฐิของพวกท่านเถิดบ้านเมืองนี้จะได้อยู่สุขสงบกันตลอดไปครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมมี เรื่องที่จะฝากพ่อแม่พี่น้องในตอนท้ายนี้ครับว่า ผมเรียนพ่อแม่พี่น้องไปแล้วว่าผมถูกย้าย เมื่อ เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก่อนน้ำท่วมมหาวินาศนะครับไม่รู้เป็นบาปเพราะว่าย้ายผมหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นบาปบาปอยู่ที่คนย้ายผมไม่ใช่บาปอยู่ที่พี่น้อง คนกรุงเทพมหานครนะครับที่บ้านน้ำท่วมนะครับที่บ้านผมก็ท่วมมาถึงขนาดนี้แล้วครับ ก็เรียนว่าคดีของผมนะครับ ขณะนี้หลังจากที่ได้ฟ้องศาลปกครองกลางศาลปกครองกลาง ให้ผมชนะคดี <laughs> ครับ ขอบคุณครับ ให้ผมชนะคดี ให้นายก ยกเลิกคำสั่ง และก็รีบ ย้ายผมกลับไปดำรงตำแหน่งเดิมโดยถือว่าผมไม่เคยพ้นตำแหน่งนั้นมาก่อนครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้เป็นศาลปกครองกลางครับ ผมรอวันนั้นนะครับมาจนกระทั่งถึงศาลปกครองกลาง และรอจากศาลปกครองกลางจนกระทั่งมาถึงณวันนี้เมื่อวานนี้ผมได้รับหนังสือแจ้งจากศาลปกครองสูงสุด เหตุเพราะว่าเมื่อศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาแล้ว นายกไม่ปฏิบัติตามแต่อุทธรณ์ไปที่ศาลสูงครับพ่อแม่พี่น้องครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ เมื่ออุทธรณ์ไปที่ศาลสูงศาลสูงได้แจ้งผมเมื่อวานนี้ว่าวันที่เจ็ดวันศุกร์หน้านี้ ศาลสูงจะอ่านคำพิพากษาแล้วคดีผมจะถึงที่สุดครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็ ก็ต้องขอบคุณ ไปที่ศาลสูงนะครับทั้งทั้งที่ยังไม่รู้ว่าผลออกมาจะหัวหรือก้อยหรือยังไงยังไม่รู้ก็ขอบคุณครับเพราะว่า เขาบอกกันว่าความยุติธรรมที่มาช้านั้นก็คือความอายุติธรรมครับ ด้วยเหตุนี้เอง ทางศาลปกครอง ก็ได้มีการเร่งรัดพิจารณาคดีแต่ขนาดเร่งรัดก็เสียเวลาไปมากพอสมควรนะครับก็เนื่องจากไอ้ความเดือดร้อนของบ้านนี้เมืองนี้ในช่วงที่ผ่านมามันมากมายเหลือเกินเรื่องถึงต้องไปถึงศาลเยอะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็ คงจะ มีผลในวันที่เจ็ดนะครับแล้วถ้ามันเป็นข่าวดี โอเคครับไม่ว่าจะเป็นข่าวดีข่าวร้ายก็ตามผมจะกลับมานำเรียนพ่อแม่พี่น้องที่บ้านของเรา ที่สีลมที่สวนลุมอีกครั้งหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผม มามาถึงณวันนี้มาถึงณนาทีนี้ ผมยังยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องที่ผมเคยยืนยันมาหลายครั้งนะครับว่า ถ้า ผม แพ้คดี ไม่ได้รับการคืนตำแหน่ง แล้วมวลมหาประชาชนกปปสเราชนะ ผมรับได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาถึงวันนี้ ผมยังยืนยันคำนี้อยู่ถ้าผมแพ้แล้วพ่อแม่พี่น้องชนะผมเอาครับ แต่ผมสังหรณ์ใจครับพ่อแม่พี่น้องครับว่า หลังวันที่เจ็ดแล้ว ถ้านะครับ ผมชนะด้วยพ่อแม่พี่น้องช่วยร่วมยินดีแล้วเราจะยินดีกับชัยชนะของพวกเราไปพร้อมๆกันครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณมากครับ